ไร้คู่เคียงกาย ไร้คนเคียงข้าง ช่างอ้างว้าง เสียยิ่ง คนรักจากลา หนีหน้าจากไกล โอ้ใจ ยิ่ง รักจริง มีไหม หัวใจชนะคร่ำครวญ เดินอยู่คนเดียว ทางเปลี่ยวเดียวดาย สายลมมาโชยหวน ไรเพื่อนร่วมทาง ไรนางเคียงควง โศกกรรม ส่วน เศร้าใจ เหงาใจ ระทม อกแทบพัง แสงดาวคืนนี้ก็ช่างริบหรี่ แสงเดือน ไม่มีเพราะเมฆบัง คิดไป เหมือนคนสิ้นหวัง ใครดัง ชีวิตไม่เหลือสิ่งใด โอ้ชีวิตเรา ช่างเศร้า เดียวดาย ดวงใจมองไม่ ก้มหน้ารับกรรม คงทำพลาดมา น้ำตา จะไหล คอยถึง เมื่อไร ตะวันจะรุ่ง ราง